สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทำเมนู ซี่โครงหมูซี่โครงแกะนะทุกคนจะอบใส่ papsi นะครับ papsi นะครับทุกคนซี่โครงแกะอบ papsi นะทำเมนูวันนี้นะครับ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนกระเทียม รากผักชี แค่นี้แหละทุกคนเราไปหาซี่โครงกันก่อนซี่โครงแก่นะเนี่ย แล้วก็หาซี่โครงแกะกันก่อนนะทุกคน หั่นตรงร่องมันนะ นี่หั่นตรงร่องมันเนี่ย แบบนี้เลย นี่ได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่ได้ประมาณนี้นะทุกคน กระเทียมนี่ก็เราก็ทุบๆเอานะ รากผักชีนี่ก็ทุบเอาทุกคน เอาไปต้มกัน น้ำเสียบน้ำเสียบ ว้าว แล้วก็เท papsi ใส่หมูขวดเลยนะทุกคน เราจะต้มอีกทีโถน้ำ papsi เดือดเดี๋ยวค่อยเอาซี่โครงหมูมาใส่นะครับ น้ำ papsi มาเริ่มเดือดแล้วนะเราจะใส่กระเทียมรากผักชีทุกคน เราจะใส่หมูที่เตรียมมาไว้นะ เราจะอบ จะอบน้ำ papsi มันแห้ง แห้งแล้วก็ให้มันซึมเข้าไปในกระดูกหมูเลยนะครับ ใส่แค่รสดีกับเกลือนะ น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะ เพราะว่า papsi มันหวานแล้วนะครับ ใส่รสดีเมื่อกี้หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน แล้วก็หยอดพริกไทยดำนิดนึงนะ ให้มันกลิ่นหอม ตอนนี้ก็น้ำเริ่มแห้งแล้วนะทุกคน สีสวยนะ สีสวยเหมือนสี papsi เลยนะทุกคน เราจะปล่อยแห้งก่อนนี่อีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวค่อยใส่จานนะทุกคน ตอนนี้รสชาติพอดีว่ารสชาติอร่อย สี สีมันได้ สีมันสวย สีสวยมาก ตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วเราจะปิดไฟแล้วนะทุกคน สีสวยมากๆปิดไฟใส่จานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ใส่จานเลยนะครับทุกคน นี่น้ำซอส น้ำซอส น้ำ papsi ราดใส่เลย แล้วก็ต้นหอมซอยโรยทุกคน ว้าว ว้าว วันนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับทุกคน ชิโครงหมูอบ papsi นะครับ น่ากินมากๆเลยนะทุกคน ลองเอาไปทำดูนะ ทำง่ายๆนะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน เมนูวันนี้ก็คือ ซี่โครงหมูอบ papsi นะทุกคน รสชาติออกมาอร่อยมากๆ ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ ใส่เกลือกับรสดีก็พอนะทุกคน ทีนี้ก็ลาแล้วนะคะ แล้วบายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องมันด้วยนะทุกคน